เศร้าผู้ประกาศข่าวดาวรุ่งเสียชีวิตในวัย 28 ปี เพิ่งเปิดเผยหลังผ่านไป 2 เดือน เป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการข่าวของเกาหลีในช่วงนี้ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ที่ผ่านมาสำนักข่าวเกาหลี รายงานว่า โอยอนนา ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศได้เสียชีวิตแล้วในวัย 28 ปี รายงานอ้างถึงแวดวงผู้ประกาศข่าว เผยว่าเธอจากไปตั้งแต่เดือนกันยายน ที่ผ่านมาท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว และจัดพิธีฌาปนกิจอย่างเงียบๆ โดยไม่ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิต ทั้งนี้อินสตาแกรมของผู้ประกาศข่าวสาว ไม่มีการอัปเดตตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน ด้านแฟนๆ ได้เข้าไปคอมเมนต์สอบถามจำนวนมากว่า เธอหายไปไหน ประกอบโพสต์สุดท้ายที่เธออัปเดตไว้ใน Instagram Story โอยอนนา ได้โพสต์ใบรับรองแพทย์ ซึ่งระบุถึงอาการบาดเจ็บของเธอว่า ฟันหัก และกระดูกใบหน้าหัก ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้ประกาศข่าวได้ และแจ้งกับแฟนๆ ว่าเธอจะไม่ได้ออกอากาศในช่วงสัปดาห์นั้น และขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ทำหน้าที่แทนด้วย อย่างไรก็ตามโอยอนนาภูมิใจ และมุ่งมั่นในอาชีพของเธออย่างมาก โดยโพสต์เบื้องหลังการทำหน้าที่รายงานข่าวของเธอ โดยระบุว่า ฉันกำลังบันทึกช่วงเวลาอันทรงคุณค่าของการทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศ มันเป็นความทรงจำแสนวิเศษที่มาเติมเต็มในส่วนที่ฉันขาด ฉันรู้สึกขอบคุณทีมงาน และรุ่นพี่ของฉัน ฉันจะเรียนรู้ให้มากขึ้น และทำให้ดีที่สุด ปีต่อๆไปก็ดูแลฉันด้วยนะครับ ทั้งนี้โอยอนนาผ่านการทดสอบ และก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศ ช่อง MBC โดยเธอเป็นที่รู้จักจากการทำหน้าที่รายงานข่าวในทุกๆวัน รวมถึงสุดสัปดาห์ด้วย ซึ่งความสามารถของเธอยังเข้าตาทีมงาน และได้ไปร่วมรายการดังของเกาหลีอย่าง You Quiz on the Block ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก มักจะมีแขกรับเชิญเป็นคนดังอย่างเทป ล่าสุดคือพระเอกคนดังอย่างยอนบิน ก่อนหน้านี้ก็มี G-Dragon และ Blackpink ไปร่วมรายการมาแล้ว